สวัสดีครับผมนายเกษมศักดิ์กีรติกรกูลครับงานสวนป่าบ้านวัดจันทร์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ครับผมเป็นผู้ดูแลและเป็นพี่เลี้ยงของพี่สถานีครับผม
สวัสดีค่ะข้าพเจ้านางสาวศันสนีย์ เศวตรตระกูลชัยค่ะ อายุ สี่สิบหก ปี
งานสวนป่าวัดวัดจันทร์นะครับอ่าเป็นการด้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับผมเรามีบ้านพัก สามสิบ กว่าหลังนะคอยบริการด้านนักท่องเที่ยวนะครับผมนักท่องเที่ยวก็ จะมาเที่ยวชมที่นี่ทั้งปีนะครับเพราะเพราะว่าที่นี่มีอากาศหนาวเย็นตลอดปีครับผมที่นี่มีป่าสนสองใบสนสามใบเป็นป่าสนธรรมชาตินะครับแล้วก็เป็นป่าสนที่สวยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับผม ครับผมงานที่พี่รับผิดชอบมีด้านไหนบ้างครับพี่
มาถึงก็ทำความสะอาดสำนักงานเช็ดกวาดปัดถู บริ ในสำนักงานเสร็จก็ กวาดหน้าสำนักงานใกล้ๆสำนักงานค่ะ
ครับผมงานที่พี่สันติรับผิดชอบเบื้องต้นแต่ละวันนะครับผมส่วนมากจะรับผิดชอบอ่าบริเวณสำนักงานศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็ล็อบบี้อย่างเนี้ยครับผมงานหลักของแกก็มีประมาณอ่า เช็ดปัดกวาดถูรดน้ำต้นไม้เก็บกวาดใบไม้อย่างเนี้ยครับพอสายมาหน่อยหนึ่งพี่สันติก็สามารถถ่ายเอกสารเรียงเรียงเอกสารเบื้องต้นได้นะครับผมแล้วก็ เอ่อคอยแนะนำความบริการนักท่องเที่ยวเบื้องต้นได้ครับผม
หลังจากเลิกงานแล้วกลับไปถึงบ้านก็เอาสัมภาระออกแล้วออกกำลังกายวิ่งใกล้ๆบริเวณบ้านค่ะ
คืออย่างนี้ครับที่ที่ผ่านมาสังเกตพี่สันนีคือหลังจากเลิกงานครับฮะแกก็ไปถึงบ้านก็เอาหลังจากเอาสัมภาระไว้อะไรไว้เสร็จอะแกจะพักผ่อนแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็แกก็ยังสามารถเดินวิ่งเบาๆออกกำลังกายเบาๆได้นะครับแล้วก็วิถีทางบ้านวิถีชุมชนของพี่สันนีนะครับทางบ้านก็จะยังจะมีการมียังมีเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เบื้องต้นอยู่ พี่อ่าตอนเย็นๆพี่สันนีก็เก็บผักหมูต้มผักต้มผักให้หมูต้มข้าวให้หมูอย่างนี้ครับแล้วก็ เอาอาหารให้ไก่อะไรเบื้องต้นได้นะครับถือว่าเป็นการออกกำลังกายเบื้องต้นนะครับผม
ออมก็ส่วนหนึ่งเอาไว้ออมในธนาคารและอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งใช้จ่ายในครอบครัวอย่างเช่นของซื้อของสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวค่ะ
คือของพี่สนนีอ่ะแกจะแบ่งเงินออกเป็นสองส่วน ชัดเจนนะครับส่วนหนึ่งแกออมไว้แต่ละเดือนแกจะออม ออมเก็บออมไว้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เอามาใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับอย่างอย่างสมมติอย่างช่วงนี้เช่นอ่าเป็นฤดูทำนาพี่สันนีก็ อ่าจะมีส่วนร่วมในการซื้ออาหาร ไปสมทบคนที่ไปทำนาอย่างเนี้ยครับ แล้วก็ช่วงนี้ทางบ้านพี่สนีก็ กำลังทำบ้านเล็กๆอย่างนะครับ พี่สนีก็มีส่วนร่วมในอ่าในการ อ่าออกค่าใช้จ่ายเบื้องต้นให้ ทางบ้านอย่างเนี้ยครับผม
มีส่วนร่วมในการนมัสการ และ ทำกิจกรรมร่วมในการนมัสการ เช่นเป็น เฮรายิในการนมัสการค่ะ
ครับคือพี่สันธเนียแกถือศาสนาคริสเตียนนะครับวันอาทิตย์จะมีการเข้าโบสถ์นะครับ พี่สันธนีอ่าในโครงการของพี่สันธนีจะจะจะให้พี่สันธนีทำหน้าที่เป็นเหรัญญิกนะครับ คอยดูแลตรงนี้นะครับ แล้วก็แต่แต่ละวันจะมีแกจะทำจิตอาสาร่วมกับเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าอนุชนครับกับชุมชนกับเด็กๆครับ หลังจากเข้าโบสถ์อะไรเสร็จก็เก็บขยะอะไรประมาณนี้ครับเก็บขยะรอบๆชุมชนอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ผมจะพูดถึงจุดเด่นของพี่สถานีนะครับพี่สถานีคือจุดเด่นของแกคือ เป็นคนยิ้มง่าย เป็นคนมีอัธยาศัยดีครับคืออ่าผู้พบเห็นก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับเพราะว่า แกสามารถทักทายนักท่องเที่ยวสามารถอ่า แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆเบื้องต้นแล้วก็ คือพูดคุยสื่อสารเบื้องต้นได้ครับแล้วก็สื่อสารภาษาอังกฤษเบื้องต้นพอได้ครับผม ครับผมท้ายนี้เราขอขอบคุณ
บริษัท อินเตอร์เทรด เทรดดิ้ง เซอร์วิส ประเทศไทย จำกัด
ครับผมอ่าโดยผมเป็นอ่าพี่เลี้ยงแล้วก็ผู้ดูแลผู้พิการนะครับ อ่าผมอะขอกราบขอบพระคุณบริษัทมากๆที่ให้โอกาสพี่ แล้วก็ทำให้พี่มีงานทำ แล้วก็ทำให้สภาพจิตใจ อ่าหลายด้านดีขึ้นนะครับขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ